โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งมาโน่นแล้ววิ่งมาโอ้โหอย่างไวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาแม่ลูก ระวังนะมัน
โอ้โหโอ้โห
แบ่ง
นี่ตัว
น้องเบี้ยว
กัน
นี้ปากเบี้ยวเนี่ยน่าสงสาร
เบี้ยว
อ่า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 
มันเจ็บหรือเปล่า ฟันน่ารักมาก
ไปค่ะดีไซน์เราจะไปไหนกันคะ
ไปดูนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศกับกระต่ายกับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยไปะนู่น พี่เกลลี่แม่เกดน้องธันวาแม่หนึ่งไปนู่นแล้วนะคะ ทุกคนไปกันเออพูดผิด <laughs> ไปกันแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าตัดหน้ากันสิเลนใครเลนมัน นี่เราปั่นจักรยานไปกันนะทุกคนนู่นด้านหน้ามี พี่ใหม่ พี่ปอน แม่เกดน้องธันวา พี่เกลลี่แล้วก็พ่อป่องนะ นี่จักรยานคนละคันพ่อไปหน้านู่นแล้วไม่รอใครเลย ดูพี่ใหม่ <laughs> พี่ใหม่สอนพี่ปอนน่าเอ็นดูสงสารน่าเอ็นดูสงสารคนปั่นไหวไหม เอ้ย
ลงแล้วลงแล้ว
ถึงแล้ว พักพักไปกันไปกัน เอาเอาเอาอันนี้ก็ห่วงกิน
เธอระวังของตกจะตกกันอะ
นี่กวาง
น้องชายระวังมือนะ
นี่หมูครับ
เฮ้ยคือมีอยู่โต๊ะอะ
ฮะ
เอาเอาผักไปให้น้องด้วยนะครับ
แพะ
นี่
เอากระจอกเทศนี่ระวังหน่อยนะ
มันงับ
สวัสดี
เอาเอาสูกินข้าวน้ำกัน เอา
เฮ้ย ตัวนี้ขนมันเป็นอะไรไม่รู้ อ๋อ เป็นเหมือนกันหมด น่าสงสาร
มันกัดกันไง
อ๋อ เออ ใช่
ระวังนะ ระวังมาเขามีหัว
ทางนู้นกรีดเสียงดังมากไปดูกัน เกิดอะไรขึ้น โอ้โห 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 hardcore โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งมาโน่นแล้ว
ปลาแม่ลูก
วิ่งมาโอ้โหอย่างไวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วไปแอบ
ดูหน้าตาแต่ละตัว
เลย
โคตรแบบว่า
เจ็บปากแทนเลย
ก็หิวมากอ่ะ
มันเตรียมลุกอะ่ะ มันเตรียมลุกอะ่ะ
ระวังนะธันวาอย่าไปเข้าใกล้ในรัศมีนะ
มันมาอย่าใกล้นะลูกนะ
ธันวาอย่าใกล้นะ มาสวมหัวเลยนะธันวา
มาโขกโป๊กโขกโป๊กกันนะ
ฟางยาวยาวยาวๆนี่
นี่เราต้องใช้วิธีเออโยนเหมือนพ่อป๋อง
บิว
เฮ้ยเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
เตรียมนะ
ไป โอ้ มันไม่ยับว่ะ
ไม่เป็นไร
ไป
มันไม่รับว่ะ
รับแซ่
มันไม่รับเราโยนให้ไม่ได้ต้อง
ไหนธันวาครับเดี๋ยวขอดูหน่อยธันวาโยนให้มาเลยลูก
นี่นี่
กินเป็นตัวเพื่อนมัน
กดอย่างนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ระวังนะมัน
โอ้โหโอ้
ระวังมันจิกนะนะ
เออ ดี
โอ้โห
เตรียมพร้อมนะ
เยอะมากอะเยอะมาก เอาไว้บนหลังให้มันจิกหลังเพื่อน
โอ้ยใหญ่นะอย่านะ
ตัวแล้วก็หลังไม่ได้นะ
น่ากลัวมาก
มัน
น่ากลัวมาก
เลาะมันอันนี้เลยนะเนี่ย มันรอจะมาจิกผักในถุง
มันน่ากลัวมากอะหน้าตามันน่ากลัวมากเลยนะ
รับเซ่
นี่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 นะฮะ
เฮ้ย
นี่ต้องอันยาวๆอย่างนี้ดู
นู่นนู่นดู มันน่ากลัวมาก
ขนตามันงอนเชีย
โอ้มันทำแรงมาก
ขนตามันยาวไว้แล้ว
นี่นี่เอาวางตรงนี้ตอนมันเผลอ
เอามือ
ว่าระวัง
ทำไมเธอ
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเอาผักให้นกกระจอกเทศคือว่ามันเยอะมากเลย
อืมอืม
แล้วอย่างเยอะอะ
นะคะทุกคน เยอะมาก
เอาตัวอื่นจะได้กินด้วย
ใช่ เราโยนไปไหมอะข้างหลังจะได้กินอุ้ยตัวนั้นจิกหลังเพื่อน
เฮ้ย เขาเก็บไว้ตรงคอหรือเปล่าสังเกตคอที่ป่องๆอ่ะ
อืมเขาเก็บไว้กินที่นั่นเอง
เออเก็บไว้ที่คอแน่เลย
เยอะมาก
ธันวายอน
ระวายโยนระวายโยนนี่นกกระจอกเทศ
ขนตามาดิ
เราเจอคุณใหม่
พ่อ
ดูตามาดิ
นะคุณใหม่ นะ
ดีไซน์แบบว่าตอนนี้นะทุกคนนะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นกกระจอกเทศนะทุกคนเพราะว่าเขารุกเก่งมากดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแววตาและสายตาแบบว่า
มันมากลัวไหมครับ
พร้อมจู่โจมมากอะทุกคน
อ๋อ
นั่นไงนั่นไงต้องอาศัยวางทีเผลออู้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 
ระวังนะนี่ไงนี่ไงระวังใกล้ๆระวังนะคะ
อู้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 
สรุปก็ต่างคนต่าง ต่างคนต่าง
ก็จะจิกหลังเพื่อนมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเอออยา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 
เห็นไหมมันจับ
คือแบบ
หลังเพื่อน
เออเขาพร้อมที่จะไอ้นี่ตลอดเวลา
มาเด้มาเด้
ธันวาให้กวางไหมครับ
เน่เน่เน่
ธันวาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปไปให้กวางบ้างไหม
เอ๊ะ
มาดู มาดูตัวนี้ได้ปากมันเบี้ยวอ่ะ
เอ๊ะ
น่า
ไป
ดูพี่ปอน
สงสาร
ไปดูกวางกันดีกว่าลูกไปลูกธันวาเอาผักไปให้กวางด้วยลูก
ดูพี่ปอนดูพี่ปอน
หยุดอาบัก
ดูพี่ปอน
วุบ
ธันวาครับเอาผักไปให้กวางเร็ว
เหรอปากเบี้ยวโอ้ยน่าสงสาร เขาโดนกัดแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ดูดิเขาเป็นแผลเต็มตัวเลยนะทุกคน
ขนมันร่วง
นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ธันวาด้วยนะคะ
มา นี่มันควายอ่ะ
ตัวนู้นมีขาว
เราก็ใจเย็นๆสิ
น่าจะแก่แล้วตัวนู้นอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่ผักจ้ะ
ดูท่าเดินดิ เดินแบบไม่มีแรงจะเดินละ
เออเก๋มาก เก๋มาก
อ่ะป้อนเลยอันนี้ อันนี้ไม่ hardcore เหมือนนกกระจอกเทศ อันนี้ป้อนได้
เกือบโดนมือ
เกือบโดนมือเลย เดี๋ยวไปล้างมือครับ เออ โอ้อันนี้เขายังชั่วนะ ไอ้นกกระจอกเทศนี่มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือแบบพร้อมจิก
ใช่
ไม่กินเหรอ
ตลอดเวลา
เอาไม่กิน
อิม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 
อันนี้ปากเบี้ยวน่าสงสาร
นี่ตัวนี้มา ตัวนี้หิวไหม เนี่ยใช่ ตัวนี้น่าสงสารเป็นแผลด้วย
แบ่ง
นี่ตัว
น้องเบี้ยว
กัน
นี้ปากเบี้ยวเนี่ยน่าสงสาร
เบี้ยว
อ่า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  มันเจ็บหรือเปล่า อ่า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 ลูกอย่าแย่งเพื่อน อุ๊ยฟันน่ารักมาก เอานี่กินแล้ว
ดีไซน์ตัวนี้เป็นแผลดีไซน์เนี่ยหนูเห็นไหม มาดูด้านนี้ดิแผลตรงนั้นน่ะแดงๆอ่ะ
อืม นั่นแผลสดๆเลย
ใช่ น่าจะโดนเขานั่นน่ะน่ะน่ะ
เขาไอ้ตัวนี้ทิ่มหรือเปล่า
เออ โดนเขาทิ่มแน่เลยอ่ะ
โคตรแหลมมาเมื่อกี้จับดูอะ
แสดงว่าเขาไอ้ตัวนี้แหละเพราะมันเป็นเป็นแผลกลมๆอ่ะ เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอ่ะสองข้างเลย
เนี่ยไงตอนที่เนี่ยน่าจะ
เอ้า เออสองข้างเลยอ่ะ
ทิ่มตอนที่ ข้างหลัง
เลีย เนี่ยเนี่ยตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันพยายามเลียตรงเนี้ย เอออะเอ้ยโยนโยนเข้าไปในกรงเลยลูก อันนี้เขากินลำบากเขาต้องเอียงคอกินโยนเข้าไปให้เข้าในกรงเลยลูก เออ
นี่ตอนนี้
นี่ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้ดีไซน์กับเกลลี่ก็มาให้อาหารกวางแล้วก็นกกระจอกเทศกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่เกลลี่บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย